ทุกคนวันนี้จะพามารู้จักกับเครื่องบินรบที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา นี่คือซู สามสิบ หรือที่หลายคนเรียกว่าคู่หูนักล่าแห่งท้องฟ้า เครื่องบินลำนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ นะคะ เพราะมันคือ Multi Role Fighter หรือเครื่องบินรบหลายบทบาทนั่นเอง จะสู้กับเครื่องบินในอากาศก็ได้ จะโจมตีภาคพื้นดินก็โหดเหมือนกัน บอกเลยว่าครบเครื่องในลำเดียว แต่ที่เด็ดสุดของมันก็คือระบบขับดันเวกเตอร์ ที่ทำให้ซู สามสิบ พลิกตัวกลางฟ้าได้เหมือนโชว์ผาดโผน เห็นแล้วแบบโอ้โห มันบินเหมือนกำลังเล่นเกมจริง ๆ เลยค่ะ แถมยังทำท่า Cobra Maneuver ได้ด้วยนะ บอกเลยว่าใครได้ดูการแสดงบินต้องมีอ้าปากค้าง ส่วนเรื่องอาวุธไม่ต้องพูดเยอะ missile ติดเพียบ จะยิงไกล ยิงใกล้ ยิงอากาศสู่พื้น หรืออากาศสู่อากาศมีหมดค่ะ เหมือนนักรบที่สะพายปืนรอบตัวเลย แล้วก็เรื่องระยะทางนี้ไม่ธรรมดาอีกเหมือนกันค่ะ ซู สามสิบ บินได้ไกลกว่า สามพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมันกลางอากาศ คือแบบบินจากกรุงเทพไปโตเกียวได้สบายๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนซู สามสิบ เครื่องบินรบที่ทั้งแรงทั้งโหด ทั้งเท่ ใครเห็นก็บอกเลยว่าของจริง